ฮ้อนแท้วะ โอ้ฮ้อน
เจ้าเป็นหยังพ่อใหญ่
โอ้ยว่าสิมาหาพ่อใหญ่ฮีโน่นี่นะ
เราบ่อยู่เราเอาสินค้าไปส่ง เจ้ามีธุระหยังนี่จ้ะ
โอ้ยว่าสิมาสั่งฟาดโกไปฉีดผักซั่นดอก
เอานี่พ่อใหญ่ข่อยเพิ่งคิดพ้อนำข่อยก็มีขวดหนึ่ง
โอ้จะได้2 ขวดพุ่นนะ
เอาเรากลับมาค่อยให้เราไปส่ง สิให้เราไปส่งไสล่ะ
ไปส่งน้าพุ่นแล้ว
เอาส่งอยู่หน้าพุ่นบ่
เอออย่าลืมบอกเราให้เด้อ
ครับครับสิบอกเพิ่นให้ เว้ย ยามมื้อแลงเจ้าบ่หนาวบ่พ่อใหญ่นอนอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาน่ะ
ก็หนาวอยู่แล้วมื้อเช้านี่ก็เย็นจ้อยๆอยู่
ข่อยได้ยินข่าวว่าอีก 2-3 มื้อนี่ อุณหภูมิสิลดลงเด้พ่อใหญ่
โว้ยแต่ส่ำนี้ก็หนาวพอแห้งแล้วเฮ็ดจั่งใดสิอยู่ได้น้อบาดนี้
มื้อนี้15 องศามื้ออื่นแฮ่งสิหนาวคัก9 องศาพุ่นเจ้าเตรียมตัวไว้โลด
โอ้ปานนั้นวะ
เออข่อยจักสิอาบน้ำได้บ่บุ
โอ้ยคันสั่นมอไซค์เฮาก็จูงเอาตัวซั่นน่ะ
เอาเจ้าสิไปจูงให้หยัง
เออมึงว่าก็สิลดลงเนาะคันลดลงนี่หัวเข่าก็แตกแข้วก็หัก หัวล้านก็แตกอีกไผสิกล้าขี่ล่ะ
วาย หัวล้านแตก
เออ
เว้ย โอ้ยพ่อใหญ่นี่แหม ข่อยบ่ได้หมายความว่ามอเตอร์ไซค์ลงข่อยหมายความว่าอากาศลดลงมันเย็นลงนะแหม
บ่
เออ บ่แม่นรถปีนรถคว่ำแบบนั้น
โอ้ยบ่บ่บ่มึงอย่ามาตั๋วกูมื้ออื่นกูจูงเอาดอกคันสิลงอีหลีนั่นวู้ยลดลงวันนี้แหมหนีดอก เอ้ย
อิหยังวะพ่อใหญ่นี่แหมก็ยังว่าลดลงลดลงอุณหภูมิน่ะแหมบ่แม่นมอเตอร์ไซค์ โอ้ยย้านแต่หัวล้านเจ้าของแตก